สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินทำเลดี เหมาะสำหรับสร้างบ้าน หรือเป็นการลงทุนในอนาคต วันนี้เรามีตัวเลือกสุดพิเศษมาแนะนำค่ะ ที่ดินเปล่าถมแล้ว ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวา ตั้งอยู่ในซอยบรมราชชนนี หกสิบแปด เขตทวีวัฒนา กรุงเทพ จากถนนใหญ่เพียง หกร้อย เมตรเท่านั้น ทำเลที่นี่เรียกได้ว่า เงียบสงบ น่าอยู่ สิ่งแวดล้อมดีมาก รายล้อมด้วยหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวและความสะดวกสบายค่ะ จุดเด่นของที่ดินผืนนี้ ที่ดินเปล่าถมแล้ว พร้อมใช้งาน หน้ากว้าง ยี่สิบหก เมตร ลึก สิบเก้า เมตร พร้อมติดถนนคอนกรีต หันหน้าทิศเหนือ เข้าออกได้สองทางหลัก ทั้งจากถนนบรมราชชนนี และถนนศาลาธรรมศพ ที่สำคัญ การเดินทางสะดวกสุดๆ มีทางลัดและทางออกหลายเส้นทางค่ะ สำหรับราคานั้น ถือว่าคุ้มค่าสุดๆ สำหรับทำเลแบบนี้ค่ะ และยังใกล้สถานที่สำคัญมากมาย เช่น เซ็นทรัล ศาลายา มหาวิทยาลัยมหิดล โรงเรียนเลิศหล้า พุทธมณฑล และอีกมากมาย เรียกได้ว่าครบครันทั้งการเดินทาง ช้อปปิ้ง การศึกษา และการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ สนใจที่ดินผืนนี้ หรืออยากฝากขายบ้านและที่ดินติดต่อได้ที่ บริษัท Good Pro Estate เราให้บริการครบวงจร พร้อมคำปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย โทรหาเราได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สี่ เก้า สอง แปด สอง หรือแอดไลน์ที่ แอท กู๊ดโปรเอสเตท เข้าไปชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท LUCKPROPERTY ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท กู๊ดโปรเอสเตท ดอท คอม อย่ารอช้านะคะ ทำเลแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ รีบตัดสินใจ และมาสร้างอนาคตกับที่ดินผืนนี้ไปด้วยกันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้าท่านใดสนใจอยากขอชมสถานที่หรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ตามรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า Good Pro Estate ยินดีให้บริการค่ะ